สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะมนต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ มีขึ้นมามี 8 ไม้เท้านะคะ 1 เหรียญ ควีนถือเหรียญนะคะ มี 8 เหรียญ แล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ รูปแบบโอกาสของการเริ่มต้นนะคะ มีพลังงานของจุดที่เป็นการโฟกัสเนาะ การลง detail การใส่รายละเอียดเข้าไปในชีวิตในช่วงเวลานี้ รายละเอียดในเรื่องของการใช้ชีวิตของเรานะคะ หรือว่าจุดมุ่งหมาย เป้าหมาย ความหวัง ความฝันอะไรที่แบบรู้สึกว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟมีงานอดิเรก มีสิ่งที่เราอยากจะทำให้มัน success สำเร็จสมหวังในรูปแบบที่ตั้งใจเนาะ แล้วก็มันเหมือนพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เป็นพลังงานของการเริ่มต้นโอกาสทางความรักที่กำลังจะปรากฏขึ้นนะ แล้วก็มันมองว่าเป็นรูปแบบเป็นพลังงานที่ตัวคุณน่าจะรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือโอกาส มันคือพลังงานทางความรู้สึกที่แฮปปี้ที่ดีต่อใจมากยิ่งขึ้นเนาะ มีพลังงานตรงนี้ขึ้นมานะคะ ทีนี้ทิศทางแนวทางในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้มันว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสหรือมีข้อความดีๆ มีการได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาเร็วๆนี้ แล้วก็มันจะมีทิศทางของการที่จะมีการสื่อสารมาอย่างรวดเร็ว หรือว่าอะไรที่รู้สึกว่ามันมีความจริงจังบางอย่างซ่อนอยู่ตรงนี้จริงจังจริงใจนะคะรูปแบบความสัมพันธ์ที่คุณมองหาน่าจะเป็นรูปแบบที่แบบให้พลังงานให้พลังใจตัวเองเนาะ แล้วก็เป็นรูปแบบของทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันมีจุดโฟกัสในพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานตรงนี้มันว่ามันเหมือนกับเร็วๆนี้คุณกำลังจะได้รับโอกาสในชีวิตที่มีการ หยิบยื่นเข้ามานะคะ มันเหมือนแบบ เป็นการตอบโจทย์ เป็นการปลอบประโลมความรู้สึกหรือว่า ในทิศทางแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้น มีพลังงานตรงนี้เนาะ เดี๋ยวลองดูพิจารณาดูว่ามันจะเป็นโอกาสในรูปแบบไหนนะคะ ที่เข้ามาเนาะ แต่ว่าใน topic นี้เนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครที่เขากำลังจะสื่อสารมาหาคุณนะ สื่อสารมาหาคุณนะคะ แบบด่วนๆเลยอะ ภายในหลังจากที่จบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ ต้องบอกก่อนว่าพลังงานในช่วงเวลานี้ก็เร็วๆนี้ก็คงได้รับการสื่อสารหรือได้รับการอัปเดตข้อความได้อัปเดตเรื่องราวหรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยการอัปเดตอยู่ในช่วงเวลานี้แหละนะ เป็นข่าวดีเป็นความมั่นใจเป็นตัวตนใน บุคลิกลักษณะที่มันจะ ก่อเกิดพลังงานเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เนาะมนว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงว่าพลังงานนะคะของชาวธาตุไฟ จะ มาใน step ไหนอีกเนาะจะเป็นไปใน รูปแบบอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกัน Wheel Fortune นะคะ มีพลังงาน 3 ถ้วยนะคะ 6 ถ้วยขึ้นมาค่ะ Queen ถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ทรงเหรียญขึ้นมา รูปแบบโอกาสพลังงานความรัก ความรู้สึกนะคะที่ เกิดขึ้นเนาะ วีมันมองว่ามันคือ step หรือว่าเป็น step แนวโน้มที่ เรารู้สึกว่ามันก็ เนี่ยแหละ <laughs> เดี๋ยวน่าจะได้มีพลังงานแบบยังไงอะพลังงานเดิมๆเหรอพลังงานเก่าๆ คนที่คุณอาจจะเคยคุ้นเคยหรือเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้อาจจะวนเวียนเข้ามาใน ความทรงจำหรือว่าเป็นช่วงที่เราอาจจะได้ไปเจอสถานที่เดิมๆสถานที่เก่าๆก็ได้ และทำให้เราได้นึกถึงช่วงเวลานึกถึง พลังงานเหล่านั้นนะคะ ทีนี้ทิศทางมันก็จะเป็นแบบpassion เป็นความรู้สึก เป็นการที่จะ success สำเร็จนะคะ แล้วก็ นำพาตัวตน นำพาพลังงานเราไปสู่ หนทางที่ใช่ หนทางที่เรารู้สึกว่าแฮปปี้ดีต่อใจประมาณนี้ มันเป็นจังหวะเป็นโอกาสนะคะ มันว่าณช่วงเวลานี้ก็มาถึงแล้วจังหวะของคุณ การเปลี่ยนแปลงของคุณที่ จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นไปใน เวที่เรารู้สึกว่า มีพลังงานพลังใจในรูปแบบที่ คุณอาจจะได้ไปพบไปเจอใครใหม่ๆก็ได้นะคะ ผ่าน พลังงานเพื่อนฝูง คนรู้จัก connection ที่มีร่วมกันระหว่างตัวคุณตัวเขาเนาะ พลังงานประมาณนี้เลย ทีนี้ทิศทางแนวทางที่จะเกิดขึ้นนะคะมนว่ามันคือโอกาสทางความรักนะคะ โอกาสทางความรู้สึกนะ แล้วก็เราคิดว่า passion เรื่องราวพลังงานมันกำลังจะแบบก่อเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็มีทิศทางของการ balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์นะคะ ให้มันเป็นไป ในทิศทางที่เรารู้สึกว่ามัน happy มันดีต่อใจเนาะ คือเหมือนคุณก็กำลังปรับ ในเรื่องของเวลาการจัดสรรเวลาสิ่งต่างๆนะคะ ในสิ่งที่คุณทำเนาะ เหมือนกับในชีวิตเราถ้าในช่วงเวลานี้มันอยู่กับ moment ที่แบบ จะจัดสรรช่วงเวลาแนวทางต่างๆ อะไรอย่างไรบ้างมนว่าก็คงได้มีการนำมาใช้ในการจัดสรร step การแบ่งเวลาการทำในสิ่งต่างๆในช่วงเวลานี้แหละ ให้พลังงานให้พลังใจที่รู้สึกว่าเนี่ยคือโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกที่ดี แล้วก็เป็นเหมือนจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่วิ่งเข้ามาหาชาวธาตุไฟพอดีเลยมนว่ามันเหมือนกับ กงล้อแห่งโชคชะตากำลังทำงานแล้วนะคะ แล้วก็มันมีการ balance ความรู้สึก balance ในเรื่องราวของ ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นด้วย พลังงานพลังใจนะคะ มันจะมีทิศทางที่เรารู้สึกว่า ก่อเกิดพลังงานที่ดี ให้กับตัวเราได้อย่างแน่นอนเนาะ พลังงานความรู้สึกที่ขึ้นมามันว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าตัวคุณรู้สึกว่ามี passion อะ คุณถึงจะให้ step ในการที่ พร้อมสำหรับการจะไปต่อได้นะคะ ก็ต้องเป็น พลังงานที่ดีสำหรับ ตัวตนของคุณด้วยนะสำหรับพลังงานที่ขึ้นมา ตรงนี้นะคะอ่ะทีนี้เราจะไปดูกันว่าพลังงานเนาะที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นไปใน way ไหนใครที่เขาจะมีการ สื่อสารคุณมานะคะ ชาวธาตุไฟ หลังจากที่จบคลิปนี้นะ มาดูกันสิ ใครที่เขากำลังจะมีการสื่อสารมาหาคุณนะคะ หลังจากที่ฟังคลิปนี้จบเนาะมีพลังงาน The Moon นะคะ 5ไม้เท้า 3 ดาบ 9 เหรียญ แล้วก็มีพลังงาน 2 ดาบนะคะขึ้นมา รูปแบบโอกาสทิศทางแนวทางของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันมีพลังงานอย่าง 9 เหรียญขึ้นมานี่เป็นอะไรที่แบบ เป็นโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึก แล้วก็มันเหมือนมีพลังงานในรูปแบบที่เรา independent อะเรา happy กับตัวตน happy กับตัวเองนะคะ ให้พลังงาน ให้พลังใจที่รู้สึกว่า พลังตรงนี้แหละ มันคือจุดที่จะนำพาหรือว่าต่อยอดพลังงานความรู้สึกที่ดีได้นะคะ เพราะว่าพลังงานที่เกิดขึ้นมันเลยเป็น step ของการที่ เพราะว่าเขาเหมือนเป็นคนที่มีความสุขหรือว่า treat ตัวเองได้อะ คือดูแลตัวเองได้ คือค่อนข้างมีความมั่นใจในการแบบอยู่ด้วยตัวคนเดียว แต่ว่ามันเหมือนกับในช่วงเวลานี้มันว่าเขาเหมือนผิดหวังเสียใจนะคะกับ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ มันมีพลังงานที่เป็นสามดาบขึ้นมาเหมือนกับเป็นเวของการที่ผิดหวังเสียใจรู้สึกอยากที่จะ healing นะคะ หรือเป็นกระบวนการในการที่จะรักษาใจของตัวเองเนาะในพลังงานที่เกิดขึ้นให้พลังงานเป็นมีพลังงาน The Moon ขึ้นมาตรงนี้ด้วยเหมือนว่าเป็นพลังงานของการที่รู้สึกว่ามันมีการทำตามสัญชาตญาณมีการทำตามความรู้สึกของตัวเองเนาะมันเหมือนกับเขาดูมีความเครียด ดูมีความลังเลใจอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วก็ให้พลังงานของแรงดึงดูด ให้พลังงานของทิศทางการแบบเป็น step ที่เป็นทางเลือก แนวทางโอกาสตัวเลือกต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้น ให้รูปแบบที่เรารู้สึกว่ามีอีโก้ มีความมั่นใจ มีความเป็นตัวตนของตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหมือนว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีแนวความคิดในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง แล้วดูเขาแบบก็ทำไมละกัน รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นตัวตนตัวเองเยอะ แล้วทำไมอยากที่จะสื่อสารมาหาคุณนะขอดูนิดนึงนะคะ เริ่มแบบ เอ๊ะ ยังไงจ๊ะ สื่อสารหาชาวธาตุไฟเพราะอะไร อุ๊ย มีคนแบบ อยากได้โอกาสทางความรัก มี passion ทางความรู้สึกเป็นพลังงานในแง่มุมของการอยาก sharing มุมมองแนวทางต่างๆนะคะพลังงาน6เหรียญที่ขึ้นมามนว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับอยากจะแชร์ อยากจะมีการ step ของการพัฒนาแนวทางใน way ต่างๆ คือรู้สึกว่าเหมือน sharing เรื่องราวกันอะอัปเดตอะมองหาความสัมพันธ์ที่จริงใจ เขามองหาความสัมพันธ์ที่แบบการให้การรับมันมีความเท่าเทียมกัน แล้วมนคิดว่าตัวคุณอาจจะไปตอบโจทย์ตัวเขาในเรื่องนี้นะคะ คือแบบเป็นคนที่มีความแฟร์ไม่ได้เอาเปรียบ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอยากจะลุยไปกับความสัมพันธ์ตรงนี้ อยากจะมาเดินหน้านะคะ ลุยกับปัญหาอุปสรรคสักตั้งหนึ่งหรือว่าแบบลุยซิเป็นยังไง ต้องทำยังไงต้องเป็นยังไงคือเหมือนกับ มันจะมีแนวทางที่คนคนนี้เขาอยากได้โอกาส นะคะทางความรักเกิดขึ้นแบบให้คุณเปิดใจให้เขาหน่อยมันเหมือนกับสัญชาตญาณความรู้สึกเขาบอกว่าอยากพูดอยากคุยกับคุณมันมีเรื่องราวที่รู้สึกว่ามี passion แล้ว อยากที่จะไปต่อขอให้ได้ clearing พลังงานตรงนี้เคลียร์ปัญหาหรืออะไรพูดคุยอะ ประมาณนี้คนอยากพูดอยากคุยกับคุณนะ อ่ะเราดูกันหน่อยว่า topic เขาจะสื่อสารมาในหัวข้ออะไรนะคะถึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจ้ะ Nine of Cups นะคะมีพลังงานเด็กถือถ้วย มีพลังงานเด็กถือไม้เท้าไพ่ Death แล้วก็ มี The Tower รูปแบบพลังงานของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างแบบกระทันหันแบบที่ไม่ทันตั้งตัวเนาะ พูดในเรื่องที่บางทีเรารู้สึกว่าเราตั้งตัวไม่ทันเรานึกไม่ออกนึกภาพไม่ออกแบบ การ rebirth ความสัมพันธ์โอ๊ยหรือการ ending กับปัญหานะคะ จะมีพลังงานชาวธาตุไฟที่ใจอ่อนไหมถ้าสำหรับบางคนเป็นคนเก่า นะคือมนว่ามีคนอยากขอคุณออกเดทหรือว่า อยากขอโอกาสทางความรักอุ๊ย มี passion กับความสัมพันธ์ตรงนี้จ้า มี passion จ้ะ ยอมรับเลยว่ามาพร้อม passion อยากได้โอกาสมาแบบ เอ้ยคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงประมาณนี้ ต้องทำยังไงเนาะอ่ะ ทีนี้เราจะไปดูกันหน่อยว่าพลังงานมันจะเป็นอย่างไรเพิ่มเติมนะคะ The Fool 2 ดาบ 2 เหรียญ King of Pentacles The Sun มันเหมือนโอกาสในการเริ่มต้นทิศทางพลังงานในความชัดเจน การ balance ความรู้สึก แล้วก็ในเรื่องราวของทางเลือกตัวเลือกต่างๆนะคะ ทิศทางแนวโน้มมันว่าก็คงเปิดโอกาสอาจจะเป็นทางเลือกซึ่งกันและกัน ซึ่งมันมีพลังงานที่ต้องมาปรับ เรื่องของ balance การจัดสรรเวลา การจัด priority สมมุติว่าการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตมันแบบ ก็งานก็งานก็งานตลอดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณ เคยอยู่ลำดับท้ายๆของเขาหรืออย่างไร หรือว่าทั้งสองคน มองประเด็นเรื่องของความรักเรื่องงานครอบครัวความสัมพันธ์เพื่อนฝูง คือมันต้องมาจัดให้หลายสิ่งหลายอย่างมันเข้าอยู่ใน step เดียวกัน เราจะได้มีเวลาส่วนตัวแล้วก็มีเวลาให้กันและกันด้วยนะคะ ประมาณนี้ คือความต้องการหรือการให้ value กับเรื่องใดๆก็ต้องปรับให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ในทิศทางที่แบบ เข้ากันได้เนาะ ไม่งั้นมันก็จะแบบเป็นปัญหาที่คาราคาซังความรู้สึก ของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้เลยในทิศทางที่เกิดขึ้นนะ มันว่าทิศทางตรงนี้มันจะมีการเริ่มต้น แนวโน้มก็มีการเริ่มต้น มีการแบบ มีโปรเจกต์ในใจที่แบบ โอเค เราอยากจะให้ความสัมพันธ์มันได้ success ไปใน step นี้นะคะ จะต้องทำแบบนี้ จะต้องเป็นประมาณนี้ ก็มีแนวทางตรงนี้ที่จะเกิดขึ้นมาอยู่เหมือนกัน แนวทางโอกาส การเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็มันมีรูปแบบของพลังงานที่จริงใจ พลังงานที่เรารู้สึกว่าจะค่อยเป็นค่อยไปอะ คือไม่ได้ฟอร์ส ไม่ได้บีบบังคับ แล้วก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ต้องอาศัยความจริงใจ ต้องใช้เวลามากๆในการที่แบบ จะมาแบบเรียนรู้หรือทำความแบบเข้าใจความรู้สึกในแง่มุมหรือว่าในประเด็นต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นเนาะ พลังงานทิศทางตรงนี้นะคะมนว่า มันจะได้มีโอกาสในการได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง ให้เกิดขึ้น แล้วก็มีโอกาสในการในทิศทางที่มันแบบ เป็นการ balance ความรู้สึกนะคะ balance ความสัมพันธ์เนาะ แนวทางทิศทางพลังงานตรงนี้นะคะ ความจริงใจและแนวทางต่างๆมนว่าโอกาสมันแบบ รอคอยคุณอยู่แล้วนะ ก็เหมือนว่าก็เป็นอิสระกับตัวเอง คือเลือกใน way ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือโอกาสของฉัน โอกาส ที่ใช่นะคะ ประมาณนี้เลยอะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงว่า พลังงานทิศทางนะคะ จะเป็นยังไงอีก พลังงานในแง่มุมของความสัมพันธ์นะคะ เพิ่มเติมใน step เพิ่มเติมนะจ๊ะ คำแนะนำหน่อย ให้กับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูไม่ต้องรีบร้อน <laughs> คืออย่าอยู่ในโซนพลังงานที่เรารู้สึกขาดแคลนนะ ก็คือต้องอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็ให้พลังงานที่มันเป็น โอกาสที่ดีต่อใจจริงๆ happy ต่อตัวเราจริงๆนะคะ ให้พลังงานความสุข ให้พลังงานความรู้สึกที่มันเป็นแบบ ความชัดเจน กับตัวเอง สื่อสารกันให้เยอะ หรือว่าในความสัมพันธ์นะมนว่าก็อาจจะต้องบอกถึงแนวทางสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา อย่าทำให้มันแบบ คาราคาซัง ไม่รับไม่รู้อะไร แล้วก็อย่าให้ปัจจัยภายนอกมันมา รบกวนความคิดความรู้สึกหรือว่าการตัดสินใจของเราเท่าไหร่นักนะคะ ประมาณนี้อะไปดูสิพลังงานจะเป็นยังไง พลังงานเพิ่มเติม มนขอดูในส่วนของตัว affirmation ขอดูหน่อยว่าช่วงนี้ชาวธาตุไฟคุณกำลัง affirmation อะไรนะจ๊ะ เออ ช่วงนี้กำลังโฟกัสกับอะไร Dream Home เหรอ I deserve a beautiful, spacious, comfortable home นะจ๊ะ Health and well-being. My body always lets me know what it needs เออเขาก็สนใจใส่ใจเรื่องของสุขภาพ spiritual development ด้วยนะคะ เชื่อมั่นในศักยภาพเนาะ Full of unlimited potential นะคะ เติมเต็มไปเลยจ้ะ ศักยภาพของคุณแบบเต็มที่นะคะ มนเชื่อว่าคุณแบบคู่ควรนะ กับสิ่งต่างๆ ที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ แล้วก็ขออวยพรละกันให้เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าในทุกๆด้านที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ ขอให้มัน success สำเร็จ เป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นไปในพลังงานที่ดีนะคะ มาดูลัคนาราศีกัน ชาวพฤษภ กันย์นะคะ มีน แล้วก็เมษเนาะ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ